เรื่องแรกเลยนะคะขออนุญาตที่ประชุมคอรอมอเมื่อกี้นะคะ ด้วยเนื่องด้วยจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอนะคะเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญานะคะทรงออกแบบผ้าลายพระราชทานนะคะผ้าลายสิริราชพัตราเนื่องในโอกาสที่ทรงได้รับการถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะคะสาขาวิชาศิลปะการออกแบบ พัตราพัตราภรณ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะพระพระองค์ท่านจึงได้พระราชทานผ้าลายดังกล่าวนะคะแก่ช่างทอผ้าและช่างหัตถกรรมไทยนะคะเพื่อนำไปถักทอผืนผ้าและสร้างสรรค์งานหัตถกรรมซึ่งดิฉันได้เชิญชวนให้คณะรัฐมนตรีทุกท่านนะคะรวมถึงพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะคะสวมใส่ผ้าลายนี้นะคะและขอให้ทุกหน่วยงานช่วยกันประชาสัมพันธ์ลายผ้าพระราชทานค่ะพร้อมกับความเข้าใจที่ถูกต้องในการสวมใส่แล้วก็ในโอกาสต่างๆนะคะพร้อมทั้งศึกษาต่อยอดส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นต่อไปค่ะผ้าก็จะเป็นลายสวยงามแบบนี้นะคะมีมีสองสองอันนะคะซึ่งอันนี้ก็ ช่วยช่วย ดูลายเล็กๆพวกนี้นะคะว่าเวลาไปวางตัดลายผ้านะคะไม่ให้มันพลิกด้านนะคะเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้เป็นลายที่เป็นตัววอแหวนนะคะบางที วางผ้าแล้วจะสลับด้านนะคะนี่มันจะมีลายบอกแล้วก็เป็นตัว S อีกอันหนึ่งฝั่งนี้ นะคะซึ่ง ลายใหม่สวยงามนะคะเดี๋ยวคิดว่าในคอรอมอก็น่าจะมีโอกาสได้สวมใส่เร็วๆนี้นะคะ เอ่อเรื่องต่อไปนะคะเนื่องด้วยได้รับข้อร้องเรียนนะคะจากภาคธุรกิจค่อนข้างเยอะเลยนะคะในหลายๆกลุ่มนะคะในเรื่องของข้อจำกัด ทางกฎหมายค่ะในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะคะและไม่สอดคล้องกับนโยบายที่ปีนี้ทางรัฐบาลก็ได้ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะในธีมของ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year นะคะแล้วก็จึงได้มีการสั่งการค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้ศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นกฎในเรื่องห้ามขายตอนช่วงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นหรือว่าในช่วงของวันทางพุทธศาสนาต่างๆนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการกระทบต่อการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ในเรื่องของการห้าม ขายผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือกรณีที่อาจจะติดขัดในเรื่องของข้อจำกัดทางด้านที่ควบคุมเป็นพื้นที่เป็นโซนนิ่งนะคะแล้วก็กฎบางกฎก็ออกมาตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะหรือว่าช่วงที่ สองพันห้าร้อยสิบห้าอะไรเงี้ยก็มีนะคะก็อยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ revise เรื่องนี้กันอีกรอบนะคะแต่ว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะคะแล้วก็การป้องกันให้เยาวชนไม่เข้าถึงแอลกอฮอล์ได้อย่างง่ายดายนะคะเพราะว่าจริงก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลก็ให้ความสำคัญมากที่สุดว่าเมื่อเราปลดล็อกตรงนี้เนี่ยเพิ่มรายได้ของผู้ประกอบการแล้วเพิ่มเรื่องการท่องเที่ยวแล้วแต่ว่าเยาวชนจะต้องถูก ปกป้องในเรื่องนี้อย่างไรบ้างทำให้ไม่เข้าถึงแอลกอฮอล์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญค่ะแล้วก็ไม่ได้ละเลยนะคะ เรื่องที่สามค่ะเป็นเรื่องของครม.ได้อนุมัติมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยนะคะของ Non-Bank ภายใต้โครงการคุณสู้เราช่วยและหลักเกณฑ์เงื่อนไขและกระบวนการเบิกจ่ายโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะคะหรือว่า Soft Loan นั่นเองนะคะสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจ Non-Bank ของธนาคารออมสินเพื่อช่วยลดภาระดอกเบี้ยของลูกหนี้ Non-Bank ให้สามารถฟื้นตัวกลับมาชำระหนี้ได้ค่ะครม.เรื่องประมาณนี้ค่ะ เชิญคำถามค่ะ